วันที่ 1 ตุลาคม 2565 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 57 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเกิดใหม่ ขอให้เราจงเก็บเกี่ยวสมบัติ3ชิ้นของชีวิต ให้คุณธรรมของตนคู่ควรกับความสุขสันต์ สุขภาพที่แข็งแรง และโชคดี มิตรสหายที่รักทั้งหลาย ขอต้อนรับท่านผู้ก้าวข้ามกาลเทศะ เข้าสู่คัมภีร์เต้าเต๋อจิง โดยสนทนากับท่านเหลาจื่อ ซึ่งเปี่ยมด้วยจิตญาณ สัจธรรม กฎเกณฑ์ และคุณสมบัติขั้นเทพ ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิง ไม่มีกาลเทศะ และบุคคลที่เป็นรูปธรรม หลักเหตุผลในนั้นกลับใช้ได้ถูกต้องกับทุกเรื่องทั่วโลก ในธรรมชาติมีลมย่อมมีฝน สังคมมีโชคย่อมมีภัย ประวัติศาสตร์เลี่ยงได้ยากที่จะมีปรากฏการณ์ เพราะว่าทั่วหล้ามีข้อห้ามมากหลาย ปวงชนจึงยิ่งอดอยาก ปวงชนมีอาวุธมาก ชาติจึงยิ่งมืดมนสับสน คนละโมบยิ่งฉกฉวย ความชั่วร้ายจึงเกิดขึ้นมากมาย กฎหมายมากเข้มงวด โจรผู้ร้ายเพิ่มทวี เราควรทำอย่างไร จึงจะสามารถอุทิศกำลังของตน เพื่อรักษาสันติภาพ และความปรองดองให้ปรากฏเป็นจริงได้ คัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 57 มีถ้อยคำเตือนสติสองประโยคได้แก่ ประโยคแรก ปกครองเที่ยงธรรม ชนะด้วยกลยุทธ์ ปกครองโดยไม่ก่อปัญหา ใช้ความเที่ยงธรรมปกครองประเทศ ใช้กลยุทธ์ทางด้านการทหาร และไม่ก่อปัญหา จึงสามารถปกครองทั่วหล้าได้ ความรักคือพลังที่รวมตัวกันของชีวิต ความรักน้อยๆ สร้างครอบครัว ความรักที่ยิ่งใหญ่สร้างประเทศชาติ ความรักฉันพี่ฉันน้อง สร้างความศักดิ์สิทธิ์ ความรักคือมูลรากของการแก้ไขปัญหา ดังเช่นเมื่อประสบกรณีพิเศษ เนื่องจากวุ่นวายต้องแก้ไขที่ความวุ่นวาย ป่วยต้องรักษา ต้องใช้ความสามารถในการมองอย่างทะลุปลุกโปร่งที่เฉียบไว ใช้กลยุทธ์แก้ไขปัญหาให้กลับสู่ความถูกต้องอย่างรวดเร็ว ไร้ปัญหาคือความเป็นสิริมงคลอันยิ่งใหญ่ที่สุด ผู้มีเต๋าไม่ก่อปัญหา ไม่กระทำการเหลวไหล กลับจะได้รับความไว้วางใจจากทั่วหล้า ประโยคที่สอง ข้าอูเหวย ปวงชนจึงเปลี่ยนแปลงเอง ข้าไม่ก่อปัญหาประชาจะมั่งคั่ง ข้าสงบนิ่ง ปวงชนจึงสุภาพเรียบร้อย ข้าไร้ทยานอยากปวงชนจะเรียบง่าย ข้อเสียทั้งหลายล้วนมีเหตุผลมาจากการจงใจกระทำ มีความโลภ อารมณ์หุนหันพลันแล่น และเรื่องมาก การทำให้ปวงชนเปลี่ยนแปลง สุภาพเรียบร้อย มั่งคั่ง และเรียบง่าย ล้วนต้องสำรวจภายในตนเอง จึงสามารถพิสูจน์จริงและทำได้ เมื่อข้าอูเหวย รอบข้างจึงเปลี่ยนแปลงเองตามธรรมชาติ ข้าสงบนิ่ง รอบข้างจึงเป็นระเบียบเรียบร้อยเองตามธรรมชาติ ข้าไม่ก่อปัญหา รอบข้างจึงมั่งคั่งสมบูรณ์เองตามธรรมชาติ ข้าไร้ทยานอยาก รอบข้างจึงเรียบง่ายเองตามธรรมชาติ ข้าคือเจ้าแห่งชีวิต และเป็นต้นกำเนิดของสรรพกิจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าทำ ล้วนพึงทุ่มเทให้ชีวิตสงบนิ่ง เมื่อสงบนิ่งจึงมั่งคั่ง เมื่อมั่งคั่งแล้วจึงอุดมสมบูรณ์ ทุกคนล้วนเป็นเต๋า มีขุมทรัพย์แฝงเร้นอยู่ภายในจิตใจ ขอให้จงรักษาแสงสว่างในจิตใจไว้ เพราะเราไม่รู้ว่าใครจะมาอาสาแสงสว่างของเราเดินออกจากความมืดมนบ้าง ขอให้จงรักษาความดีงามในจิตใจไว้ เพราะเราไม่รู้ว่า ใครจะมาอาศัยความดีงามของเรา เดินออกจากความสิ้นหวังบ้าง ขอให้จงรักษาความศรัทธาในจิตใจไว้ เพราะเราไม่รู้ว่า ใครจะมาอาศัยความศรัทธาของเรา เดินออกจากความสับสนบ้าง ขอให้จงเชื่อมั่นต่อพลังของตน เพราะเราไม่รู้ว่า ใครจะมาเริ่มเชื่อถือตนเอง เพราะเชื่อมั่นต่อเราบ้าง มิตรสหายที่รักทั้งหลาย ขอให้เราจงเก็บเกี่ยวสมบัติ3ชิ้นของชีวิต ได้แก่ ความสุขสันต์ สุขภาพที่แข็งแรง และโชคดี อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 1 ตุลาคม 2565 เผยแพร่วันที่ 1700